สวัสดีครับตอนนี้อยู่ในรายการสัวซีเมอร์ครับวันนี้จะมา cast เกม Spider-Man Unlimited รอไม่นานมาก อันนี้ผมเพิ่งเล่นใหม่ เพิ่งมาเล่นใหม่ สุ่มด้วยตัวลอยมาเล่นด้วยกันนะครับ มาแล้ว ติ๊งโอ้โห ตัว เฮ้ย โอ้โหยังดีหน่อย
Somebody need a hero?
ดีหน่อยตัวนี้ ไม่ธรรมดา มาสุ่มอีก สุ่มได้อีก ตัวมาตรฐานอีกแล้ว ชีวิตมาตรฐานจริงๆ ครับมาลุ้นกันอีกรอบ จะได้เลย โอ้ลุ้นเลย นี่ไง
Here's Spidey!
ธรรมดา เล่นเหนียวเล่นด่านต่ออยู่ โอ้กดผิด ตัว นี้
I'll stop the Sinister Six.
ไม่ธรรมดา เล่นไม่ได้ต้องตัวนี้
Time to give some sinister soldier arachnophobia.
ไม่นะลูกน้องของกอบลินกำลังทำลายเสาอากาศของเราที่อยู่หัวเมือง อันนี้ผมจะไม่อ่านนะให้ท่านผู้ชมอ่านเอง อ่ะ ที่เราเข้าไป ไหวไหมเนี่ยอยู่ ไปดูไป เล่นได้เพื่อท่านผู้ชม เฮ้ย ตกใจมาก มาอีกแล้ว เฮ้ย มาตัวเอากล่องดีกว่า มาอีกตัวมีหลายตัวเป็น นี่ไงแหลก สมมติการแหลก ไปมาเมื่อไหร่ เล่นใหม่อีกรอบ
I hope J. Jonah Jameson didn't see that.
มันแหลกๆยังไงก็ไม่รู้นะ นี่อ่านไปแล้ว สนใจ มาอีกรอบ ไม่สนสนเลย นี่แค่คน เอ้ยไป เอ้ยโอ้ยมาไม่กดเจ้า ใช้มาครับใช้ไปเถอะเลย เพื่อ ความ อะไร ไม่ได้สักอันเลยได้แล้วหนึ่งสองอัน เฮ้ยคูณสองเก็บสามอันร้อย แล้วความเท่เฉยไม่ห่วง
Amazing.
ตีแล้วอีกสองอัน อันนี้เก็บไม่ได้โอ้ย ร้อย เฮ้ยโอ้ยเกือบล่วง เจอเอ้ยสอง ต่อ เอ้ย
Put on boards.
เอ้ย เล่นไปเล่นมาแล้ว หายแล้วหรือเปล่า นี่ข้าม
All right.
ขออภัย ขออภัย เย้เวล11แล้ว
Spider
เล่นต่อ เอาไว้กดผิดดัน นี่ตอนนี้ถ้าผ่านได้2เพชรนะครับ เอ้ยเกือบกดผิด โอ้ สองถ้าผมได้เป็น2 เมตรผมจะไปสุ่มตัวละครให้ดูเลยครับ สุ่มระดับพรีเมียม พรีเมียมเลยครับมันช่างโหดซะจริง ไม่รู้ผมจะเก็บได้ไหม ผมได้เกาะมาไม่ต้องกลัวเลยถึงจะชนไม่เป็นไร ต่อยมาเนาะ มาไลฟ์ด้วยความเท่ ต้องรีบไปตามจุดหมายมันเอ้ยอ่ะ อี อุ้ย สไลด์ เท่ มันได้ เอ้ย เอ้ย เออเอาเอ้ยไม่ขึ้น อ่ะแค่นี้แหละ
I knew you could do it.
ด่าเสร็จแล้วตอนนี้แต่เราก็ยังไม่ไป เราต้องมาสุ่มตัวละคร เอ้ยหรือว่าสุ่มไม่ได้วะ เอ้ยสุ่มได้นี่ ตามสัญญา จุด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 จึ๊ก เจอตัวอะไร มาแล้วอุ้ยแสงทอง อย่างนี้อย่างนี้นี่ โอ้โห โคตรเยี่ยม
The Sinister Six will be sorry they ever met me.
6 ดาว อ๋อ ได้ตัวดี <coughs> โอ้อยู่ดีก็เกิดอาการได้ตัวดี อยู่ดีก็เกิดการได้ตัวดี ช่องเต็มปลัก เย้ ตัวโหดมา เฮ้ยอีเวนต์คงจะแหลกไม่ลองเล่นก่อน แหลกเล่นได้ไม่เป็นไร ขอเลือกก่อน เอาเรื่อง โอ้ไม่ไหวแน่เลย แต่ไม่เอาดีกว่า เราเล่นแบบธรรมดา แต่เปลี่ยนตัวนิดหน่อย
I'll teach these clowns not to mess with New York City in any dimension.
นี่ <coughs> เหมือนด่านนี้เคยเล่น <gasps> เล่นด่านซ้ำ ไม่ก็ผิด ไม่เป็นไรเล่นใหม่อีกรอบการแก้ตัว ผลใหญ่เอ้ย เอ้ยโหนใหญ่ไม่ไป ไม่สนเหตุช่างไม่เป็นไร
Don't give up.
นี่ด่านซ้ำจริงด้วย มาเล่นต่อไม่ให้ผมดู อ่านเองนะผมไม่อ่านให้ อ่านติดขัด จะลดครับกดแล้วนะจึ๊ก เฮ้ย ไม่ต้องเลี้ยวพอเลี้ยวไม่ติด เออนั่นไงกดไม่ติด ไม่แพ้ ลืมไป
Man.
ไปป่าอย่างเดียว เพราะว่าผมผสมได้ตัวดี ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ถ้าชอบมากๆอย่าลืมกดซับนะครับ บ๊ายบาย